สาวคนนี้มีอะไรพิเศษพิเศษให้เราได้ติดใจกันมาแล้วสำหรับงานชิ้นที่ผ่านมาของเธอนะครับวันนี้เธอกลับมาแล้วนะครับพร้อมทั้งงานชิ้นใหม่ล่าสุดภายใต้ชื่อไตเติลว่ารักยิ่งใหญ่จากชายคนหนึ่ง รายการแมลงมันขอต้อนรับคุณโบสุนิตาลีติกุลครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โบครับหายไปเลย
ค่ะ
สักปี
ประมาณปีกว่าๆเกือบ2 ปีได้ค่ะ
เกือบ2 ปีด้วยกันนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วโบก็จะเพราะว่าหายไปเลยก็ไม่ใช่ครับเพราะว่าเสียงของโบยังปรากฏอยู่
ค่ะ อืมใช่ มีเพลงประกอบภาพยนตร์เรื่องข้างหลังภาพเพลงกีรติ
นี่คืองานชิ้นหลังสุดเลยไหมครับ
ใช่ค่ะชิ้นหลังสุดค่ะ
มาคุยกันถึงเรื่องอัลบั้มใหม่ล่าสุดของโบเลยนะครับรักยิ่งใหญ่จากชายคนหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ
ทำไมรักยิ่งใหญ่จากชายคนหนึ่งแบบตัวศิลปินเองเป็นผู้หญิงทำไมครับ
<chuckles> ใช่ คนจะสงสัยเยอะมากก็คือว่า
อ่าฮะ
ชื่อมันมีเพลงเพลงหนึ่งอยู่ในอัลบั้มชุดนี้ ชื่อเพลงนี้อยู่ ก็เลยเอามาตั้งเป็นชื่ออัลบั้มมันมีแก๊กให้เล่นนิดๆหน่อยๆคือว่าพอให้คนสงสัยว่าทำไมต้องเป็นชายคนหนึ่งด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าถ้าโดยเนื้อเพลงทีเดียวของมันเนี่ยมันก็จะเป็นพูดถึงผู้หญิงที่ชื่นชมกับความรักที่ผู้ชายมอบให้
โบมีส่วนในการทำงานอัลบั้มชุดนี้ตรงไหนยังไงบ้างครับ
ก็เกือบทั้งหมดเลยตั้งแต่เข้าไปคุยงานเริ่มต้นเลยนะคะ แล้วก็ร้องไกด์ร้องคอรัสให้ตัวเอง
ถ้าเปรียบเทียบความแตกต่างโบงานชุดนี้กับงานชุดที่ผ่านมา
ถ้าพูดถึงความแตกต่างมันก็จะมีเรื่องของดนตรีที่แตกต่างออกไป ก็คือว่าชุดนี้โบค่อนข้างจะเอาดนตรีในหลาย ๆ แนวมารวมจับอยู่ในเพลงเพลงเดียวกัน อย่างเช่นอย่าบอกให้ฉันไปนี่มันจะมีเป็นป๊อปร็อกผสมกับกีตาร์เป็นออกเป็นละตินนิด ๆ แล้วก็มีจังหวะของ R&B ผสมอยู่ด้วย
เข้มขึ้นมาหน่อยนึง
อยู่ในเพลงเพลงเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็นแบบนี้ค่อนข้างเยอะในอัลบั้ม
ทีนี้มาถึงซิงเกิลแรกเลยนะครับอย่าบอกให้ฉันไป
ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมดูแล้วผมดูมิวสิกวิดีโอแล้วด้วยนะครับทำไมต้องทำมันโหดๆจังเลย
ค่ะ ก็อย่างมิวสิกวิดีโอเพลงนี้นะคะก็เป็นความรักของผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งไปรักกับพระเอกซึ่งเป็นมือปืน
มือเป็นฮะ
แล้วคราวนี้มารู้ทีหลังว่าพระเอกเป็นมือปืนแล้วก็แบบว่าพระเอกก็ประมาณจะเอาตัวเองตีจากไปละแบบว่าเขาเป็นคนไม่ดีเขาคิดอย่างนี้แต่ว่านางเอกคือรักไปแล้วอะ
ผมว่าไปดูกันชัดๆเดี๋ยวนี้เลยนะครับมีเลยนะครับแมลงมันเอามาฝากกันแล้วนะครับอย่าบอกให้ฉันไปลองติดตามนั่นแหละครับเป็นซิงเกิลแรกที่ตัดมาจากรักยิ่งใหญ่จากชายคนหนึ่งนะครับ
อ๋อวันนี้มีด้วยใช่ไหมคะโอเค ค่ะ ค่ะ
ก็คงจะต้องมีซิงเกิลที่2ที่จะทำ MV ตอนนี้เตรียมไว้แล้วไหมครับ
ใช่ค่ะตอนนี้เตรียมไว้แล้วค่ะก็จะเป็นเพลงชื่อเดียวกับอัลบั้มเลยก็คือรักยิ่งใหญ่จากชายคนหนึ่ง
เป็น title track เลย
ใช่ค่ะ
อยากให้โบพูดถึงคอนเซ็ปต์ของเพลงนี้หน่อยครับ
ค่ะก็มันจะเป็น ผู้หญิงคนหนึ่งที่ได้รับความรักจากผู้ชายมาซึ่งเป็นคนที่เห็นความรักเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็สำคัญเป็นเพลงที่อบอุ่นที่สุดในอัลบั้มแล้ว
โบครับเป็นธรรมเนียมไปแล้วนะครับเวลาใครที่มานั่งข้างๆผมแล้วมาคุยกันเรื่องโปรเจกต์อัลบั้มอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะต้องมีเพลงพิเศษเพลงหนึ่งมามอบให้แฟนๆของแมลงมันตอนนี้เขาคงรออยู่แล้วโบจะเลือกเพลงอะไรครับ
ค่ะ ค่ะ ได้เลย วันนี้เลือกเพลงจะไม่กลับมาอีกแล้วมาร้องให้ฟังกันค่ะ
ฟังชื่อแล้วจะไม่กลับมาอีกแล้วโบขยายความตรงนี้ว่ามันเนื้อหาเป็นยังไงครับ
ค่ะ ก็เป็นเนื้อหาของคนที่เลิกกันไปแล้วแต่ว่าผู้หญิงเนี่ยยังกลับไปหาผู้ชายเขาอยู่นะคะแล้วก็โดนเขาพูดจาเหน็บแนมหัวใจมาอะไรประมาณนี้นะคะแล้วก็เลยบอกตัวเองว่าต่อไปนี้จะไม่กลับไปหาเขาอีกแล้ว
เอาละครับเราจะปิดช่วงสัมภาษณ์ในคืนนี้ด้วยเพลงจะไม่กลับมาอีกแล้วในแบบแมลงมัน Rock Society นะครับ
ค่ะ
ต้องขอขอบคุณคุณโบมากเลยนะครับที่มาพูดคุยกันในวันนี้นะครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
คืนนี้ผมและโบขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บอกแล้วอย่ากลับมา บอกกี่ครั้งก็ไม่จำ เมื่อกลับมาเจอเขา ก็เจอคำถามมาหาเขาทำไม บากหน้ามาอีกครั้ง เพื่อเขามีเยื่อใย แต่ก็โดนตอกย้ำว่าหมดความหมายเราไม่มีค่าเลย จากนี้ไป สาบานต่อให้อยากเจอเขา สักแค่ไหน จะมีกลับมาอีกแล้ว จะมีกลับมาตรงนี้ ไม่อยากจะต้องช้ำซ้ำอีกที เจ็บขนาดนี้ จะกลับมาทำไม กี่หนที่ผิดหวัง กี่ครั้งที่อับอาย เจอกับความเมินเฉยไม่เคยจำไว้ว่าเขาไม่รักเรา จากนี้ไป สาบานต่อให้อยากเจอเขา สักแค่ไหน จะมีกลับมาอีกแล้ว จะมีกลับมาตรงนี้ ไม่อยากจะต้องช้ำซ้ำอีกที เจ็บขนาดนี้ จะกลับมาทำไม จากนี้ไป สาบานต่อให้อยากเจอเขา สักแค่ไหน จะไม่กลับมาอีกแล้วจะไม่กลับมาตรงนี้ ไม่อยากจะต้องช้ำซ้ำอีกที เจ็บขนาดนี้ จะไม่กลับมาอีกแล้วจะไม่กลับมาตรงนี้ ไม่อยากจะต้องช้ำซ้ำอีกที เจ็บขนาดนี้ จะกลับมาทำไม